ครับคุณใบเฟิร์นละกันนะครับผม ขออนุญาตถามนิดนึงผมสามารถเรียกเป็นคุณทองหรือคุณใบเฟิร์นดีครับ
ใบเฟิร์นดีกว่าค่ะ คุณทองอยู่ที่นี่น่าจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่
ใบเฟิร์นดี อ๋อครับผมคุณใบเฟิร์นนะครับก่อนอื่นนะครับขอชมจริงๆนะครับแสดงได้เยี่ยมมากๆเก่งจริงๆนะครับผมทุกบทบาททุกเขาเรียกว่าทุก
ขอบคุณค่ะ
ช่วงชีวิตของคุณทองนี้นะเห็นได้ความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจนมากๆเลยเยี่ยมจริงๆนะครับก่อนอื่นนะครับ
ขอบคุณค่ะ
บอกอะไรกับแฟนๆนิดนึงได้ไหมครับผม
ก็ต้องบอกว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามทองประกายมาตั้งแต่ต้นเนาะตั้งแต่เป็นเอ่อน้องทองอีทองคุณทองอะไรก็ดีใจที่ทุกคนติดตามกันมาค่ะ จริงๆต้องถ้ามีโอกาสขอบคุณอยากขอบคุณเพื่อนๆนักแสดงทั้งเก้าท่านแล้วก็อีกหลายๆคนที่ทำให้ละครเรื่องนี้สนุกค่ะ
ครับผมและแน่นอนนะครับคุณทราบไหมว่าคือตอนนี้ มียอดวิวสูงสุดถือว่าเป็นยอดวิวสูงสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ เลยรู้สึกยังไงบ้างนะครับผมกับซีรีส์ของเราที่ได้รับแบบความนิยมขนาดนี้ครับ
ก็ไม่มีอะไรนอกจากดีใจค่ะ แล้วก็อยากขอบคุณแฟนๆ แล้วก็ขอบคุณ iQIYI ค่ะที่แบบ
ครับ
เฟิร์นก็ดูย้อนหลังทาง iQIYI เหมือนกัน ก็ก็ปลื้มใจค่ะที่ทุกคนชอบ
อ่า
แล้วก็อยากทำผลงานให้ดีแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ครับผมแต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งนะครับไม่แน่ใจว่าคุณใบเฟิร์นได้ดูมีมของตัวเองบ้างไหมครับทุกวันนี้ผมเปิดโซเชียลมานะครับก็จะมีมีมของคุณใบเฟิร์นโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม
ได้ดูได้ดูได้ดูเห็นค่ะแล้วก็ดูแบบเราแฟนๆ
ได้ดูใช่ไหมฮะ
หรือทุกคนแบบ cover อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออทุกคนเก่งมากเดี๋ยวนี้ทุกคนงับปากตรงแล้วก็
ครับ
inner ได้
ครับผม
ชอบมากค่ะ
อ่า